อ้าว สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่ผมช่องรักผ่านเลนนะครับ และโต๊ะกินข้าวที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ ผมเพิ่งสั่งมาวันนี้เองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา unbox และรีวิว การประกอบโต๊ะกินข้าวตัวนี้ให้ท่านผู้ชมดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ในราคา สี่ร้อยยี่สิบสี่บาท เรามาดูความคุ้มค่าและ ความน่าจะซื้อ ให้เพื่อนลองชมและตัดสินใจดูนะครับ ความกว้างประมาณ แปดสิบเซนติเมตรมานะครับ เพื่อนๆเวลาซื้อต้องเช็คดูให้ดีนะครับว่า ไซส์เท่าไหร่นะครับ มันมีหลายไซส์หลายราคานะครับเพื่อนๆ จะเห็นว่าของถูกเพื่อนๆอาจจะไปซื้อไซส์เล็กมาก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราตามกันมาดูเลยนะครับว่าวิธีการ ประกอบแล้วก็ unbox เปิดมามันจะเป็นแบบไหนตามมาเลย โอเค หนึ่ง step แล้ว เน้นภายในว่ามีอะไรบ้างประกอบยังไงนะครับ เมื่อเปิดมาก็จะเห็น ประมาณนี้นะฮะเพื่อนๆ นี้ อ่า ก็เป็นเนื้อไม้เดียวกันกับไอ้โต๊ะคอมราคา ราคาพันกว่าบาทถึง สามสี่พัน ตั้งแต่ราคาห้าร้อยไปถึง สามสี่พัน นะเนื้อไม้เดียวกันเลยนะฮะ แต่บางมากนะครับ บาง อันนี้บางเลย ถ้าเป็นโต๊ะคอมหรือเป็นตู้เห็นไหมฮะนะเป็นตู้เพื่อนๆจะเห็นเป็นตู้ อ่า เรามาเปรียบเทียบกันสิ อ่า เห็นไหมครับ ความบางมันก็ใกล้ๆกันนะฮะ มันจะบางกว่าตู้นิดนึง สำหรับผมก็เราไม่ได้ไปวางอะไรหนัก สำหรับผมมันโอเคอยู่นะ ก็มีรอยขีดข่วนมานิดหน่อยนะครับ มันเป็น ธรรมดานะครับ อันนี้ผมสั่งลายไม้ไปนะครับ ผมสั่งลายไม้ไป เพราะฉะนั้นข้างล่างนี่ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ นอกจากนั้นก็มี อ่า กระดานแผ่นหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าประกอบยังไงนะฮะ หมุนครับ หมุนไม่ยากครับ หมุนสบายสบายมือเลยครับ ไขควงที่เขาให้มาก็น่าจะแบบหนักมือไปนิดนึงแหละ ถ้าถามผมนะ แต่ว่าก็คง น่าจะ ไม่ต้องไปหาไขควงอะไรก็ได้ เดี๋ยวผมลองใช้ดูนะ ไหนๆเขาก็แถมมาแล้ว ไขควงที่เขาแถมมาใช้ได้จริงไหม ใช้ได้จริงแต่หนักมือ <laughs> เมื่อยมือโคตรๆเลยครับเพื่อนๆ อ่ะ เอาไขควงเดิมของเรานี่แหละ ถ้าท่านใดมีเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ที่บ้านก็ หยิบไขควงที่ถนัดมือมา แต่ว่าไม่แนะนำให้ใช้ ไขควงสว่าน ไขควงไฟฟ้านะครับ มันจะทำให้สกรูเราเสียได้ เห็นไหม ตอนนี้ก็เริ่มเห็น โครงสร้างแล้วนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ อีกชิ้นหนึ่งเราก็นำมาเลยครับ อ่า เริ่มเห็นแล้ว เห็นโครงสร้าง เดี๋ยวจะมาดูกันนะ อ่า ว่าจะเป็นรูปร่างเช่นไรนะฮะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ แต่นี้ผมขอแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ เพื่อความ ถนัดนะครับ อ่ะ ให้เพื่อนๆดู เราก็ร้อยน็อตเข้ามาแบบนี้ อ่าโอเคหมุนเข้าไปเหมือนเดิมครับ น็อตเขาจะมีอยู่สองตัว เป็นเกลียวปล่อยนะครับเป็นสกรูน็อตเกลียวปล่อยแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ น็อตสกรูเกลียวปล่อยเราก็หมุนเข้าไป ข้างล่างจะเป็น ข้างล่างแผ่นไม้เขาจะมีพลาสติกรองรับ ไว้ตามที่ผมบอก ข้างต้นนะครับมันจะมีพลาสติก เอาไว้รับ แรงกระแทกของน็อตเนี่ยนะครับเพื่อที่ไม่ให้เนื้อไม้แตก ก็คือ พลาสติกตัวนี้ฮะเดี๋ยวให้ดูใกล้ พลาสติกตัวนี้กล้องมาใกล้ๆก่อน เนี่ยครับ พลาสติกตัวนี้เอาไว้รับแรงนะฮะ เอาไว้รับแรงของ น็อตสกรูที่เราไขไปเนี่ยนะฮะ ตอนนี้เพื่อนๆก็เริ่มเห็นเป็นโครงสร้างแล้วใช่ไหมครับ อ่าต่อมา น็อตสี่ตัวนี้นะฮะน็อตสี่ตัวนี้ อ่ะ ประกอบไม่ยากนะครับวิธีประกอบอ่ะเพราะว่าผมก็ไม่เคยประกอบเหมือนกันผมก็ลองทำดู เพื่อนก็ คงเห็นแล้วแหละว่าผม ไม่เคยประกอบจริงๆนะฮะก็นำไม้ตัวนี้มาครับขึ้นวางขึ้นวางข้างบนเลยครับ อ่าวางข้างบนก็ตอนนี้ มองไกลๆมองไกลๆหน่อยนึงพาเพื่อนมองไกลๆหน่อยนึง อ่าเห็นเป็นโครงสร้างเป็นโต๊ะแล้วใช่ไหมครับโอเคไขน็อตกันต่อตามมาเลยครับ อ่าไขน็อตข้างใต้นะครับ เราก็ ดันน็อตขึ้นไป ดันน็อตขึ้นไปนะครับ ถ้าถ้าเป็นสุภาพสตรีก็อาจจะ อ่า สนุกอะครับมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรมากน่าจะทำได้สบายๆนะครับ เพราะว่าถ้ามองไม่เห็นนะผมแนะนำนะครับถ้ามองไม่เห็นตีลังกาเลยครับ แต่ว่าระวังไม้ ระวังไม้นะครับไม่ให้มัน เป็นรอยนะครับเดี๋ยวมันจะไม่สวยนะครับ ระวัง หน้าไม้ให้ดีๆนะครับ และส่วน ข้างตรงนี้ก็มันก็มีรอยไม้อยู่แล้วเล็กน้อยแต่ว่า เวลาที่เราวางตั้งไปเรียบร้อยแล้วก็คงไม่เห็นหรอกนะครับ ตรงนี้ผมเอาเทิร์นตักผมไว้เลยนะอ่ะโอเค ผมเทิร์นตักผมไว้เพื่อที่จะกันไม้เป็นรอย โอเคผมหาน็อตอีกสองตัวอยู่ไหนเอ่ยเห็นแล้วครับ นี่มาหมุนใส่ตรงนี้ครับ วางบนตักนะครับวางบนตักอ่าถ้าวางบนพื้น เดี๋ยวไม้จะ เป็นรอยนะครับโต๊ะเราจะไม่สวยนะครับ หมุนหมุนหรือขันก็ได้ครับเอกเอกเอกเนี่ยแหละครับ หมุนหรือขันเข้าไปนะครับ ให้มันตึงๆมืออ่าโอเคตึงมือแล้วฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้ด้วยสิ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูถึงความแข็งแรง ว่าเออราคาสี่ร้อยยี่สิบสี่บาท จะเป็นแบบไหนนะครับมันจะมีสองขนาดให้ให้เลือกกล้องเอียงนะครับขอประทานโทษนะครับ อ่าเพราะว่ารีวิวคนเดียวเลยนะฮะ ไม่มีคนถือกล้องให้นะครับ โอเคเราก็ได้ แรงตึง พอสมควรแล้วนะฮะ แบบ มันน่าจะโอเคแล้วไม่น่าจะไปไหนทีนี้ปุ๊บก็ อ่าเห็นไหมครับเพื่อนๆก็จะเป็นรูป โต๊ะแล้วอันนี้ผมสั่งลายไม้มานะครับ ก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับ นี้อ่าเดี๋ยวมาดูไกลๆกันหน่อย อ่าประมาณแบบนี้นะครับอ่าล้อที่สองหมุนเข้าไปเลย เขามีอันนี้มาให้หรือเปล่าไม่มี ไม่มีแหวนรองนะครับไม่มีแหวนรองก็เป็นน็อตเพียวๆเข้าไปเลยครับ รู้สึกว่าจะมีระบบล็อกด้วยครับกันล้อเลื่อนด้วยนะครับสี่ล้อเลย นะครับผม โอเคเราก็หมุนหมุนไปใช้มือหมุนนำก่อนเพราะว่า ถ้าใช้ประแจหมุนไปเลยนี่เราจะแบบ ลำบากนะครับจะลำบากนิดหนึ่งหมุนหมุนนะฮะ ใช้มือหมุนนำไปเยอะๆแล้วก็ค่อยใช้ประแจตอนจบเลยจะจะจะดีกว่านะครับแนะนำถ้าไม่งั้นเราก็ไม่เสร็จสักทีนะครับนานครับนี่ผมก็ ทำอยู่ประมาณเกือบ สิบนาทีแล้วถือก็ถือว่าโอเคนะ สิบนาทีก็ไม่ได้นานนะครับถ้าเปรียบไปแล้วก็ เราก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายก็ได้ ได้เหงื่ออยู่เหมือนกันก็สนุกดีนะครับก็ เหลืออีกเกือบจะเสร็จแล้วเพื่อนๆใส่ล้อ อีกสองล้อก็จะเสร็จแล้วเนี่ย อยากจะ ไปทดลองดูกันซึ่งเก้าอี้บ้านผมก็ ไม่มีเก้าอี้ ที่จะมารองรับกับ ความสูงนอกจากเตียงนะครับ แต่ว่าผมก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูประมาณ ว่าเออมันเป็นลักษณะไหนนะครับ จะได้มีความเข้าใจแล้วก็ เวลาไปเลือกซื้ออันนี้มันจะมีหลายขนาดเพื่อนๆต้องดูนะครับเวลา กดสั่งนะครับ มันจะมีแปดสิบเซน หกสิบเซนอะไรอย่างนี้เพื่อนๆต้องดูนะครับว่าอยากได้ไซส์ไหนเพราะว่าอยากบางทีอยากได้เล็กๆอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยเหมาะกับอันนี้น่าจะเป็นแปดสิบเซนนะครับผม แปดสิบเซนมันก็เหมาะกับการวางโน้ตบุ๊ก อ่าแล้วก็แก้วกาแฟ วางโน้ตบุ๊กวางแก้วกาแฟได้อย่างนี้นะครับมันก็ แบบมันไม่เล็กเกินไปนะครับถ้าเล็กเกินไปปุ๊บมันจะอึดอัดเวลาเราใช้งานนะครับ โอเค เดี๋ยวโต๊ะตัวนี้ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปให้เพื่อนๆดูที่ต้นรายการที่ ผมเปิดตัวไปนะครับอ่ะให้เพื่อนๆดูหมุนให้เพื่อนๆดูนะครับ ข้างล่าง ข้างล่างมีระบบล็อกนะครับ มีระบบล็อกดังแก๊กเลยนะครับเมื่อเมื่อล็อกแล้วล้อจะไม่หมุนนะครับ อันนี้ผมเปิดผมเปิดขึ้นนะครับ ผมเปิดขึ้น ผมเปิดผมเปิดเปิดขึ้นล้อจะหมุนได้ครับก็จะหมุนวิ่งอย่างนี้เลยครับหมุนวิ่งนี้เลยพอผมล็อกปุ๊บ ล้อหยุดหมุนนะครับอันนี้ล็อกแค่ล้อเดียวไว้ให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะฮะอ่ะถ้าอยากสูงก็ ปรับระดับครับเพราะว่าเห็นเก้าอี้ตัวนู้นไหมครับเอาเก้าอี้ตัวนู้นมาให้ดู ดูความสูงของเก้าอี้ตัวนั้นอันนี้เป็นเก้าอี้ barber นะครับเป็นเก้าอี้ หรือไม่ก็เป็น อ่าเก้าอี้สำหรับ อ่าบาร์นะครับบาร์น้ำบาร์เหล้านะครับ เดี๋ยวลองมาดูซิว่าเก้าอี้ระดับบาร์เหล้านี่ ความสูงของเขานี่ จะปรับขึ้นไปหาได้ไหม ถ้าผมนั่งทำงานโดยที่โอ้ยมันสุดแล้วครับเนี่ยมันหลุดมันมันได้แค่นี้ครับเพื่อน มันก็สูงสุดก็ประมาณนี้ โอเค นะ โอเคนะเดี๋ยวผมจะลองดูให้ว่า เออมันใช้งานมันก็สะดวกดีนะหมุนแล้วเราก็ปรับ นะครับเดี๋ยวผมจะลองไขให้แน่นเอาแค่ตึงๆมือนะครับเนี่ย นะครับ อ่ะให้เพื่อนดู สามร้อยหกสิบองศานะครับ ของ อ่าโต๊ะกินข้าวโต๊ะวางโน้ตบุ๊ก นะครับแต่จะไปเปรียบกับเก้าอี้ตัวนี้นะเก้าอี้ตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า มันเป็นเก้าอี้ตัวสูงนะเป็นเก้าอี้บาร์นะครับสำหรับนั่งบาร์แต่ว่าทีนี้ผมจะลองเข้าไปนั่งดูนะครับ ผมลองเข้าไปนั่งดู โอเคมันก็ มันก็ต่ำนะครับมันก็ต่ำเพราะว่าเก้าอี้มันสูงเกินไปนะครับต้องหาเก้าอี้ตัวต่ำๆกว่านี้ลงมาหน่อยหนึ่ง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ให้เพื่อนๆประกอบการตัดสินใจว่า ราคาสี่ร้อย กว่าบาทนะครับสี่ร้อยยี่สิบสี่บาท คุ้มค่าหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องมาลองใช้งานเพราะแต่ละคนก็ใช้งานแตกต่างกันนะครับ อ่ะมันก็ จะวางโน้ตบุ๊กได้ทำงานได้อะไรอย่างนี้นะครับกินข้าวได้แล้วก็พับเก็บสะดวกนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กำลังใจกันนะครับเดี๋ยวมีอะไรมาเดี๋ยวผม ก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆชมสนุกๆแบบนี้อีกต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ